คิดจะหนี คิดจะหนี โอ้ยโดนดัน โดนลงนะผู้ชม ยังไง ได้ไหมนั่นแหละ โอ้โห ได้ใคร ได้ใคร โอ้โห double kill กี่ kill วะ
เอาละครับกราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยนะฮะ BasterST นะครับ วันนี้นะฮะเราจะเอาเอ่อมาเล่นลิโป้นะฮะนี่เลยนะครับเป็น skin สีเหลือง yellow นั่นเองนะฮะ ไม่รู้ว่าเอฟเฟกต์มันจะเปลี่ยนหรือเปล่า อ๋อเอฟเฟกต์ก็เปลี่ยนนะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองนะนะครับ เปลี่ยนไปนิดนิดนึงนะ ลด cooldown ใช่ไหม โอเคออกเป็นอันนี้ดีกว่านะฮะ คือ โอเค สังเกตให้ดีๆดีฮะมันจะเป็นสีเหลืองนะสำหรับ เอ่อ skill ทุก skill น่าจะน่าจะทุก skill แหละนะฮะ โอเคครับ ฟิลฟาร์มเพิ่งมาเหรอยังไงหรือว่ายังไงเก็บ buff ฟ้าแล้วใช่ไหม ฟาร์มช้ามากนะฮะ โอเค ยังไง บัตเตอร์ไฟ โอ้ยโดนโดนโดน โดนแล้ว โดนแล้วเห็นไหม โอเค วนกลับบ้านเนาะท่านผู้ชม ฟิว ฟิวมาไหมเพื่อนฮะแล้วก็ทุบไปหนึ่งทีแบบนี้ไม่ไม่ตรงอีก เฮ้ยเดี๋ยวโดนดัน โอ้ยเจ็บจังเจ็บจัง นั่นไงซูเปอร์แมน เราจะได้เอ่อ บัตเตอร์ไฟยังเลเวลสามอยู่เลยนะครับ โดนกดหรือนั่นน่ะโดนซุปกดเหรอ ยังไง โอเค ไม่กลับ อือหือ แสบ รู้สึกแสบเลย กลับบ้านดีไหม เดี๋ยวรอออกเป็นของฟาร์มแล้วก็รองเท้าเอาเป็นรองเท้าเอ่อ อะไรดีรองเท้าเกาะเนาะนะครับตานี้ อือหือบัตเตอร์ไฟแรงเฮ้ยมีเพื่อนมาอีกเนาะ มันน่าจะอยู่แถวนี้ นะ เดี๋ยวรองเท้าเกราะนะฮะรู้สึกว่าข้างล่างนี้มันจะมีพวกกายภาพเยอะมาก นะครับท่านผู้ชม ตรงกลางก็นักมวยก็โดนแล้ว โอเค มันอยู่ที่การตีด้วยตีไม่ถึงก็ไม่โดน ไม่โดน ซิลไม่เอาบัฟแดงอีกละ ทำไมไม่ชอบเอาบัฟแดงฮะซิล จะบวกก็ได้นะฮะซิลมาละซิลมาละ มา เอาเลยซิลโอ้โหอือหือ ไม่มีใครเอาสักคน ไม่ไหวแล้วนี่ ผมแทงป้อมอยู่ <laughs> ซิลได้คิวป้อมตีผมจัดการป้อมมันนะซิล รู้สึกว่าซิลมันจะเล่นแบบงงๆมาก ได้ไหมนักมวย โอเค แจ๋ว เอาละมันบวกพี่แล้วยังไง ได้นั่นแหละเจ๋งมากนักมวยนะ ดันป้อมเลยดีกว่า อย่ารีรอเลยนะฮะดันเลย มาบ โอเคนะครับไปป้อมแล้ว มาละเดี๋ยวเราจะออกเป็นเจาะเกาะใช่ไหมนะครับ ออกเป็น เอ่อ โรคิสเปีย เราไม่มีรถคูดาวใช่ไหม เอาอีกแล้วออนสล็อตอีกแล้ว เราได้ทั้งบัฟแดงนะฮะไปข้างบนก่อนดีกว่าเนาะ ดูเหมือนจะมัน เอา เอาแล้ว skill หนึ่ง เฮ้ยตี ไม่ตีนกวะ เดี๋ยวจะได้เป็นโบรเคนสเปียร์นะครับ เราก็ดันป้อมไปนะ เอาเป็นเอ่อ Mantle of Ra นะครับของจิตไป มันจะได้แบบเวลาอยู่ใกล้จะได้แบบทำความเสียหายเวทว่างอืมอืมยังไงยังไง ตีป้อมคนจริงตีป้อม คนจริงตีป้อมอือโดนอันติโมทอสแล้วยังไงนี่จะบวกหรือเปล่าฮะ นะครับ ดูเหมือนซูเปอร์แมนมันจะมา จริงไหม ได้โมทอสฮะ เห็นซุปไหมนั่นไงซุป กัน
Gave you too much, now I'm swallowed. Now I'm the fool while you're breaking rules.
ได้บัฟแดงเลยนะฮะ
Dangerous path that I follow.
อือหือ ซุป
Oh, go on, just do what you do.
จะบวกก็ได้นะนะฮะในป้อม ยังไง
As I bleed for you, cry for you, oh, oh.
อ้าวโมทอส เนี่ยเนี่ยมันเลท มันจะแหลกแหลกนะฮะ บัตเตอร์ไฟจะตายแล้วเห็นไหม เยี่ยมไม่โดน เยี่ยม เดี๋ยวเราควรออกเป็นการเวทด้วยนะท่านผู้ชม มีปัญหามากเรื่องการเอ่อการเวทนะฮะ โอเคเดี๋ยวออกเป็นฟอสเคปแล้วเลยกัน เดี๋ยวจะได้กันเวทเลยฮะ อ่าใครโดนไล่ ตัวนี้ใช่ป่ะฮะ ตัวนี้ใช่ป่ะยังไงนี่ก็จะเอาด้วยยังไง ช่วยน้องนะครับ ช่วยไม่ได้หรอก <laughs> แข็งมากเลยนะเลดเกมมาเปิดอันตินะฮะ โอเคได้กันเวทละพระเจ้า เดี๋ยวออกเป็นเอ่อฟอสเคป ดีไหม ยังไง คิดจะหนี คิดจะหนี โอ้ย โดนดัน โดนลุมนั้นผู้ชม ยังไง ได้ไหม นั่นแหละ โอ้โห ได้ใคร ได้ใคร โอ้โห double kill กี่ kill วะ quad kill ใช่ไหมนะครับ triple kill triple kill อะ โดนลุม <laughs> เมื่อกี้คือเปิด ulti ยับนะฮะ เปิด ulti แล้วก็ยัดไปเลยนะ มีใครก็ยัดไปหมด ออกเป็นอะไรดี ฟอสเคตใช่ไหม เออ ฟอสเคตดีกว่าเนาะ ตอนนี้ก็มี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เต็มเปี่ยมนะครับ เพราะว่าบวกกับ เออเขาเรียกว่าอะไรนะ บวกกับ buff ฟ้าด้วยนะฮะ มาแล้ว ริปโป้มาแล้ว ริปโป้ของเรามาแล้ว มา เอาป้อมกันดีกว่า เอาไหม เอาอีกคนหนึ่งยังไง โอ้โห ไม่มีใครมา ทีไปไหนหมด ซุป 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 ซุปมีความห้าว โอเค เออ นักมวยต่อยแรงว่ะ มา เฮ้ยอย่าปล่อย อย่าทำให้ลิปโป้โกรธ ตีป้อมอะคนจริงตีป้อม นี่ โอเค โอ้โหดมาก ลิปโป้นะ เอ็ม วี พี ป่ะ เนี่ย ได้ เอ็ม วี พี ด้วยนะครับ อ่า โอเค สำหรับวันนี้ก็ของก็จะประมาณนี้เลยครับ ก็ชนะไป เนี่ย บ๊ายบาย
I'm like, hey, what's up?